ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ได้เหรียญ5บาทมานะครับ จะมีเหรียญผิดแปลกนะครับ จะให้เปรียบเทียบดูหน่อยนะครับ ช่วยพิจารณาหน่อยเพราะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ผมมีเหรียญ5บาทปี 2551 นะครับ อยู่ทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ นี่คือเหรียญที่1นะครับ เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่3 ใน3เหรียญสังเกตเห็นว่าเหรียญผิดปกติอยู่เหรียญหนึ่ง ครับมองเห็นได้ทันทีเลยเหรียญไหนครับ เหรียญนี้ครับผิดปกติ ผิดปกติอย่างไรดูลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญออกค่อนข้างที่จะกลมหน่อยนะครับ นะครับ ค่อนข้างที่จะกลม นะครับ เป็นเหรียญปี 2551 เหมือนกันนะครับ กับเหรียญนะครับนี่ครับ ค่อนข้างลักษณะกลม นะครับ ตัวเหลี่ยมตรงเนี้ย ข้างๆที่เป็นเหลี่ยมช่องๆเนี่ย จะเล็กฝ่าจากพวกนี้นะครับ นะครับ จะเล็กฝ่านะฮะ คือ ไอ้สองเหรียญเนี้ยสองเหรียญที่เหลือตอนนี้ไม่ได้อะไรหรอกคือมาให้เปรียบเทียบดูเฉยๆว่า ไอ้ตรงเนี้ยที่มันใหญ่มันจะเป็นเหลี่ยมใหญ่แต่ตรงนี้เป็นเหลี่ยมเล็ก นะครับ ประเด็นที่สอง คือ ลักษณะฟันเฟือง มีฟันเฟืองนะครับ มีฟันเฟือง มีฟันเฟืองนะครับ แต่เหรียญนี้ ไม่มีฟันเฟือง นะฮะ นี่ฮะ ฟันเฟืองไม่มี ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะผมได้มาอย่างนี้นะครับได้มาจากร้านลูกชิ้น ไม่มีการตะไบมีการตัดแต่งถ้าตะไบสีแดงขอบมันจะไม่มีขึ้นนะครับ เห็นลักษณะออกกลมนะฮะ อีกอย่าง คือขอบตรงนี้มันก็น้อยใช่ไหมจะบางเล็กน้อยมากเลยเนี่ย ขอบที่เป็นเหลี่ยมนะฮะเนี่ย นะฮะ จะเล็กมาก ลักษณะของเหรียญเท่ากันไหม มาฮะมาดูกันว่าจะเท่ากันป่ะนะฮะ เดี๋ยวขอเอาเหรียญนี้ออกก่อนนะฮะ นี่ครับ เรามาดูกันว่าลักษณะของเหรียญมันจะเท่ากันไหม ปึ๊บ นี่ครับเหรียญเท่ากันนะครับ เหรียญเท่ากันเลยนะครับ ไม่ได้ตะไบแน่นอนนะครับ เอาเวอร์เนียมาวัด ขนาดกันดีกว่ามาดูกันว่าขนาดเท่าไหร่ นะครับ ขนาด เท่าไหร่ฮะ มองเห็นไหม 2.3 ป่ะ2.3 2.3 นะครับ นี่ฮะ 2.3 มิลลิเมตรนะฮะ มาดูเหรียญ ปกตินะครับเฟือนๆครับ นะครับ เท่ากันไหมฮะ เท่ากันไหมครับ 2.4 นะฮะ 2.4 ใช่เลย 2.4 อันนี้ทำไม 2.4 มิลลิเมตรครับ จับใหม่สิ จับใหม่แล้วนะฮะ ดูชัดๆ 2.4 นะครับ เกือบจะ 2.4 นิดนึง 2.4 นะครับ ก็ถือว่าเท่ากันนะฮะ เนี่ยนะฮะ 2.4 นะฮะ แต่มีลักษณะเหรียญค่อนข้างแปลกทรงกลมนะครับ เท่านะฮะ เนี่ยครับ มันความผิดแปลกของเหรียญนี้ครับ ค่อนข้างลักษณะกลมนะครับ กลมมากๆนะครับ ก็ ฟันเฟืองไม่มีนะครับ เทียบกับเหรียญนี้นะครับ ปี51ด้วยกันนะครับ ลักษณะเท่ากันหมดเลย นะฮะ ครับ นี่ครับ นะขอบเหรียญมันจะไม่ค่อยใหญ่นะฮะจะเล็กๆเหมือนกันหมด ลักษณะเหรียญกลมนะครับ ถือว่าได้มาเหรียญแปลกๆอีกเหรียญนึงนะครับ ฟันเฟืองไม่มีแล้วก็เป็นลักษณะเหรียญกลม นะครับ นะฮะ นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ ในกลุ่มช่วยพิจารณาด้วยนะครับว่าเหรียญนี้เกิดจากอะไรนะครับ นะครับมันกลมมากๆเลยนะดูเนี่ยดูที่หลังเหรียญนะดูหลังเหรียญเทียบกันแล้วเนี่ย3เหรียญดูจากหลังเหรียญเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะเด่นฝามันจะกลมฝา นะฮะ ดูได้ทันทีนะ ฮะ ปี51นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยพิจารณาหน่อยครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ขอบคุณครับ